ดูโอ้โหเอาแล้ว ไม่มีเบรกเลยครับไม่มีเบรกเลยอ่ะ
โอ้
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนข้าวมาแล้วครับ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
อย่ายอมอย่ายอมเสียศักดิ์ศรีนักตกปลาก่อน อย่าไปยอม อย่าไปยอม อย่าไปยอมมันอย่าไปยอมมัน ผมไม่ย้อนนะ โอ้โหเป็นเหยียบฟองเท่งจริงนะเออเป็นเหยียบฟองเท่งนี้
ข้าวมาแล้วนะครับมากินข้าวได้นะ
ปล่อยให้มันลากไปลากมามัน
ย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาไกลแล้วย้อนนู่นมา
อือหือ น้ำระเบิด
กินกินกันเสร็จแล้วเนี่ยผมจะ ได้กินข้าว
กินไปดูไปเพลินดีครับ ทีมอะไรครับเนี่ย
เซเว่นเดย์
ถ้าขึ้นจากปลาเล็กนะมันมีต่อ
ปลาเล็กไม่ชอบเขาชอบปลาใหญ่
อันนี้มาแข่งอะไรกันครับเนี่ย
เอาเอาเทพาครับเอามัน
ไม่หรอกมันของชัวร์ เมื่อกี้มันถ้าเกิดยางไม่ดีก็ไม่ไม่ทะลุไงเน็ตไม่ทะลุก็ มาดูหน้าใกล้ๆครับ อยากเห็นตัวเนี่ย
ช็อกหน้าร้อย
ไม่มีคานไม่โอ้ยกระโดดยาวเนี่ย
ขออัดมันกับบึงสำราญดีกว่าพี่
ไม่มีใครเลยคนเดียวเลยให้คนเดียวทั้งบ่อ
ยังเหลืออีกบ่อ
เอาแบบว่าลอยๆนะลงสยามฟิตติ้ง
<laughs>
ไซมันเดย์จัดหนักที่งาน texas นี่
ดี ใน
เขาบอกว่าเออดีเว้ยมันตกปลาช่อนได้เทพา
โอ้ ยาว
ไม่หมด
อื้อหือหมดไหม
พักเดี๋ยวผมกินข้าวรอนะ
<laughs>
ไม่มีคนช่วย
หนีกันหมดเลย
ไปไปฝั่งนู้นเลยครับ
โอ้ไปโหมันจะเข้าใกล้กระชังนี่สิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปให้นะแอปก่อน
มุมเดียวกันเลย
เอาเลยครับเอาเลยครับตามสบายแล้ว
ไอ้บอก
ขึ้นนะพี่
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมพี่อย่าไปยอมคันหักคันหักก็อย่าไปยอม
ไปเลยนะพี่
พี่พี่ครับให้ป้อนข้าวได้ไหม
เออป้อนข้าวพี่จะไปลง
ป้อนข้าวได้ไหม
โอ้ย
มา
ปลาบึกอะปลาบึก
มันมันเพื่อน
เออ
มันเล่นปลาบึกอะ
แต่เห็นมีปลาสวายด้วยนี่
ยอมผมว่า
ผมว่าอีกนาน
พักนานครับต้องพักอะครับ
พักใหญ่ๆนะครับ
ต้องพักเลยครับ
สามก๊อกอะ
ต้องขุดไปก่อนนะ
ปีนแรกครับปีนต้นแล้วก็ไปทีนึงตอนนี้ก็เข้า
จะเข้าต่อเข้าไม้
มาแล้วมาแล้วใกล้แล้ว
ไปแล้ว
เอาขึ้นมาถ่ายรูปนอน ทางนี้พี่ทางนี้เลย ทางนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวไปหากระชัง นะเอ้ยไม่ใช่พี่ทางนี้เลยนี่เดี๋ยวมันเข้ากระชัง ไอ้พวกนี้มันชอบใต้กระชัง
เดี๋ยวมันจะเข้าไปหลบแดด
มันอยากไปแก้เครียดเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแล้วเห็นทุ่นแล้วนี่
โอ้
อือหือ
ยังละครับสามก๊อกสี่ก๊อกก็เหมือนปลาบึกอ่ะเหมือนพี่เล่นปลาบึกอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
สิบกว่าตัวนี้ ใช่ตัวนี้มีสิบกว่า เอ้ยมันลดก้อนแล้ว โอ้นั่นมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะสิ อย่างนี้แล้ว
อ่ะ
อ่ะครับสู้สู้
เดี๋ยวนะ
สู้สู้
ขอพักหน่อย
สู้สู้ๆกองเชียร์
แล้วมาแล้ว
เห็นห่างแล้วปั๊มเลยเห็นห่างแล้วปั๊มเลยครับ เหมือนปลาบึกอะถ้าเห็นตัวเห็นห่างแล้วรีบปั๊มทำไมรีบปั๊มก็คือเดี๋ยวก๊อกสองก๊อกสามขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ได้ครับ เป็นตัว G ครับ G สองพันห้าครับ ครับผม
ไม่เหนื่อย สุดยอด
ไม่เหนื่อย มันเหนื่อยแล้ว ปลาแล้วปลาวน
ปลาแก้ว
เออเนี่ย ไม่ไหวป่ะ มานี่ไม่ต้องตักไม่ต้องตัก มาเหยียบนี่อย่างเงี้ยได้
ต้องอุ้ม
นี่ไม่ต้องตักเดี๋ยว จับเอา
อ่าไม่ต้องตับครับเดี๋ยวยกคันขึ้นมาเลย
ไม่น่ารอดอ่ะดู
อื้อหือกระโดง
หากระแป้งลงไปอ่ะ แป้งตักน้ำล้างตัว ใช่ ให้มันพักแป๊บ เดินเดินนิดหน่อยเดินเดินเลยจะเข้า
สุดยอด โอ้สปูนสปูนร้อนจีเลย
เอาน้ำราดหน่อยไหม
เบรกครับเบรกขุยเลย ขุยมาแล้ว
ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมนะครับมีอีกหลายก๊อก คนจะหมดก่อน
อ่าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
แล้วครับขึ้นแล้ว
อีกนิดอีกนิด อือหืออือหือไปแล้ว
ไม่ขึ้น
ไม่เอาไม่ขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ถอยหลังถอยหลัง
โอ้ยมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ
ฉลามฉลาม
โอ้โหโอ้
เออ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มือระวังมือนะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันดีด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาชัวร์อยู่แล้วมันจะได้ไม่ช้ำด้วย โอ
เฮ้
ยเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใจเย็นๆครับ
้ยมันไปมันไปมันไป
ให้หย่อนนิดนึง
อือหือ
อ้าวหย่อน โอ้ยไม่เข้าเว้ย
ไม่เข้าไม่เข้า
ใหญ่
มันใหญ่อะ
มันกระโดงมันใหญ่ด้วยไอ้อะไรคีบ
อ่าเข้าท้องหัวเข้าแล้ว
อ้าวหย่อนหย่อนโอ้ยไม่เข้าวะ
มันหมุนไงต้องจับแล้วต้องแพะอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รองเท้ามันลื่น
อีกทีขออีกทีขออีกทีอ้าว แม่หม้วนอีกรู้ด้วยนะหย่อนเลยโอเค
อ่าได้แล้วครับ
ยกตรง ยกตรงยกตรง
อย่ากระดูก
อ่า
อย่างนั้นนะยกตรงๆเดี๋ยวหัก โอเค
โอ้มาแล้วครับ ไม่มีอะไรเนี่ย
มีมีปลาตะเพียนละตัวหนึ่งละ
มีมีต้องต้องต้องสิบห้าเทิร์นแน่นอน
นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดมันเข้าแข่งด้วยนี่มันได้รางวัลเลยเนี่ย
อ๋อมีหน้าได้เกี่ยวคางนี่เอง
เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
สองสองตัว
หืม
ครีมอันนี้ดิ
ปากไม่หนานะ
อย่างก็ปลาบึก
ผ่าท้องน้อยช่อนออกมา
โอ้สุดยอด
เอาไปแกงไหม ครับ
น่าชื่นใจนะเขาบอกว่ากับข้าวอร่อยทุกอย่างเลย อร่อยไหมครับ ยอด
โอ้
ไปมาดูปลาตัวใหญ่แล้ว ไปมาดูปลา
นี่ได้รางวัลปลาแปลกไหมเนี่ย
ถ่ายรูปไหม
นี่
หาท้องเอาเอาน้ำหนักปลาช่อนข้างใน
เดี๋ยวผมปล่อยแล้วนะครับ
ครับผม
ปล่อยแล้วนะครับ
ปลาช่อนในปาก
ผมผมถ่ายวิดีโออยู่
มือสั่น
น้าหนุ่ยน้าหนุ่ย
โอ้ <laughs>
มือสั่นแล้วเนี่ย
มือสั่นแล้วกล้องยังไม่มาเลย ผมอัดวิดีโอ
โอ้ หล่อเลย ต้องตัก
มาเทพา
ตักน้ำมาราดมันหน่อย
นี่ไล่กินปลาช่อนเราอะ
ตามันโป้นโปน
ประมาณกิโลพี่
มีกระแป่งไหม
นี่เหรอ
น่าจะสิบกว่าครับ
สิบสิบสี่
ประมาณสิบสิบห้ากว่าพี่
สิบสี่สิบห้าได้มั้ง
นี่เหงือกมันพิการด้วยอันเนี้ย
โดนเบ็ด
โอ้
อ่าถ่ายรูปเร็วๆถ่ายรูปเดี๋ยวตาย
มันแหว่ง อ่ะแล้วจะเอาลงปล่อยไปเลยเหรอ
เอามา อุ้มก่อนดิอุ้มถ่ายเร็วเดี๋ยวจับให้
อื้อหือ
นี่
สุดยอด
<laughs> ภูพิชิต
โอ้ หล่อมากอ่ะตัวใหญ่
ถ้าทางเจ็บมาเยอะเนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้
ปากดิ
ไอ้นั่นมันแหว่งไปเลย
โอ้ยมัน
ไม่ปากมันอะ
ไอ้ปลาที่กระชัง
หมดแรงแล้วบ่ายต่อไม่ได้แล้ว
ตังค์ไม่ใครครับนั่นเอง